วันนี้จะพามาบวกเกมสาวเกาหลีจากค่าย pg ครับผมเกมใหม่ล่าสุดฮะราชินีงานเลี้ยงครับผมทุนหนึ่งร้อยขอเริ่มเป็นเปิดละสี่บาทไปก่อนครับผมค่อยๆปรับเพิ่มกันไปนะฮะอย่าเล่นทีละเยอะนะครับผมทุนเราน้อยค่อยๆต่อยอดไปฮะจังหวะนี้เอาไปก่อนรางวัลก้อนโต ห้าร้อยแปดสิบเอ็ดบาทเอาเรื่องครับผมเปิดที่สี่บาทได้ไปห้าร้อยถือว่าไม่ธรรมดาครับผมขอไปต่อเลยฮะเพิ่มเป็นรอบละยี่สิบบาทไปเลยครับผมจังหวะนี้ ไปผมไปกันแบบไวๆฮะไปดูกันว่าวันนี้เราจะไปจบกันเท่าไหร่ครับผมอันนี้ผมเล่นเป็นของเว็บ Messi Win นะครับผมเว็บแท้นำเข้าจากต่างประเทศนะฮะมีหน้าเว็บไซต์ที่ชัดเจนนะครับผมระบบการทำรายการทุกอย่างเป็นระบบ auto ทั้งหมดนะฮะเวลาจะทำรายการทุกอย่างทำได้ด้วยตัวเองผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมไม่ต้องคอยมาทักแอดมินเพื่อเติมเงินถอนเงินนะครับผมส่งสลิป พวกนี้เป็นเว็บเอเจนต์ทั้งหมดนะครับผมและเว็บตรงนะฮะเว็บนี้ดียังไงข้อสำคัญนะผมเว็บนี้เขามีคืนยอดเสียให้เพื่อนๆ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเจ็ดวันด้วยครับผมย้ำเลยฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ทุกเจ็ดวันไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยผมจังหวะนี้โอ้ยแผงใหญ่ไปแบบนี้ครับผมสวยงามรางวัลก้อนโตไปก่อนผมจังหวะนี้ สามพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด บาทเอาเรื่องจะจัดโอ้ยของจริงว่ะ ไปครับผมมาแบบนี้แล้วต้องเพิ่ม bet กันแล้วผมไปรอบละเท่าไหร่ดีฮะไปที่รอบละหกสิบก็แล้วครับผมมา ค่อยๆเพิ่มครับผมเดี๋ยวชัวร์เดี๋ยวผมจะเพิ่มให้เยอะกว่านี้นะผมขอดูก่อนนะว่าตอนนี้แนวโน้มออกมาจะดีหรือเปล่าคอมโบมาแบบนี้อุ้ยสวยครับผมแผงใหญ่ไปทั้งแผงเจ็ดร้อยยี่สิบ สวยงามผมรางวัลก้อนโตไปก่อน หนึ่งพันสามร้อยสอง บาทชัดและผมแบบนี้มาในเกณฑ์ที่ดีฮะเพิ่ม bet เลยครับผมไปที่รอบละหนึ่งร้อยกันเลยครับผมจังหวะนี้ เราต้องดูกระแสของเกมด้วยนะผมถ้าเกิดเกลือมากๆเนี่ยผมจะไม่เพิ่มนะแต่ถ้าเกิดมันดีขึ้นเรื่อยๆเพิ่มเลยครับผมอู้หูช็อตใหญ่ครับผม สวยงามครับผมรางวัลก้อนโตไปโอ้โหสองหมื่นสี่เอาเรื่องจะจัดครับผม โอ้โห อย่ารอช้าผมอย่างนี้ต้องรีบเพิ่มเลยผมเล่นกับเว็บตรงโคตรดีนะไปที่รอบละสองร้อยจังหวะนี้มา มาเออขอหนักๆหน่อยเว้ย เอา scatter มาสี่ตัวแบบนี้ก็ได้หมุนฟรีไปก่อนครับผมสิบหมุนฟรีฮะโอ้โห แล้วเล่นที่รอบแพงด้วยครับผมแบบนี้ โอ้โหบอกเลยว่าแจ็คพอตออกให้ง่ายมากผมเกมนี้โอ้โหใครยังไม่ได้เล่นไปลองเล่นกันดูนะครับผมใครเล่นแล้วแตกยากแนะนำให้เปลี่ยนเว็บนะผมอาจจะโดนล็อกยูทก็เป็นได้นะฮะ เล่นเว็บเอเจนต์ระวังไว้นะผมอันตรายถอนไม่ได้นะผมปิดเว็บหนีมีเยอะแยะมากมายนะครับผมเอาไปก่อนจังหวะนี้ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบ บาทเออเอาเรื่องจะจัดเว็บตรงโคตรดีแต่โคตรง่ายเข้าโบนัสเข้า free spin โคตรง่ายครับผม ใครไปเล่นเว็บเอเจนต์อยู่ผมบอกเลยว่าพลาดนะฮะมาเล่นเว็บตรงแบบนี้ดีกว่าผมคูณห้าไป หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ เอาเรื่องจะจัดนะผม โอ้โห เข้า free spin โคตรง่ายแถมแจ็คพอตออกให้โคตรง่ายครับผมเว็บเอเจนต์เข้า free spin จริงแต่จะแจ็คพอตออกให้แบบนี้หรือเปล่า ต้องไปลุ้นกันอีกทีแต่อันนี้ถ้าเกิดเข้า free spin ปุ๊บแจ็คพอตออกแน่นอนนะผมอุ้ยเอาไปอีก สามพันสี่สิบ แล้ววายมาคูณเก้าต่อไปอีก สี่พันสี่ร้อยสิบ บาท คูณสิบไปต่อที่เจ็ดร้อย คูณสิบเอ็ดไปทั้งแผงอีก สี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบ คูณสิบสองไปอีก เก้าร้อยหกสิบ คูณสิบสามเออเอาเรื่องว่ะ หนึ่งพันสี่สิบ คูณสิบสี่ไม่หยุดเว้ย หนึ่งร้อยสี่สิบ เอาเรื่องครับผมโอ้ยของจริงจะจัดครับผม ห้าหมื่นห้ พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ที่นี่ที่เดียวผมแอดมิซี่วินนะฮะเว็บแท้นำเข้าจากต่างประเทศครับผม บอกเลยแต่โคตรดีฮะโอ้โหเอาทุนมาร้อยเดียวก็เล่นได้ครับผม ทุนน้อยก็ค่อยๆเพิ่มกันไปครับผมใครทุนเยอะมือไม้หนักก็จัดเลยฮะเว็บตรงครับผมมีแต่ได้กับได้ครับผมมีทั้งคืนยอดเสียทั้งถอนได้จริงไม่ต้องทำ turn แค่นี้ก็คุ้มแล้วฮะสำหรับการเล่นเว็บดีๆแบบนี้ครับผมโอ้โหดูดูเอาอีก สองพันสามร้อย สวยงามจะจัดครับผมโอ้โหเงินรางวัลรวมไปที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับผมโอ้โหแล้วจบไปที่ pot มีหนึ่งแสนครับผมเอาเรื่องจะจัดฮะโอ้โหเอาทุนมาร้อยเดียวครับผมเล่นมาถึงแสนได้ผมเว็บตรงเท่านั้นฮะใครสนใจอยากเล่นเว็บดีๆแบบนี้ก็ add ไลน์ไปได้ที่ไลน์แอดเมสซี่วินครับผมอย่าลืมนะครับเมสซี่วินเว็บแท้นำเข้าจากต่างประเทศไม่มีการปรับอัตราแพ้ชนะหรือว่าล็อกยูเด็ดขาดนะผมถอนได้จริงไม่ติด turn นะผมที่สำคัญนะฮะมีระบบคืนยอดเสียให้เพื่อนๆ สามเปอร์เซ็นต์ทุกๆเจ็ดวันด้วยนะครับ